สวัสดีครับ ตอนนี้ผมช่างภาพอัลเบิร์ต wesker ก็มาถึงที่งานนิปปอน วันที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้างสยามพารากอนนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆ ไม่มี แดดมารบกวนนะฮะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยว สภาพงานหรือ บรรยากาศเป็นยังไง ผมจะถ่ายรูป แล้วก็ลงอัลบั้มให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้ก็ สบายใจมากขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรต้อง ขึงเมืองหัวใจนะครับ คือมางานได้สบายใจแล้ว อย่างน้อยก็ ยิ้มได้ยิ้มออกแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาณจุดนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ ช่วยดูแลช่างภาพคนนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ เพราะ เราก็เจอกันอีกหลายงานครับ เดี๋ยวงานสัปดาห์หน้าที่ชลบุรีเรามีสิทธิ์ได้เจอกันแน่นอน ก็เดี๋ยวบรรยากาศในนิปปอนของวันที่ 2 เป็นยังไงเราจะมาถ่ายรูปอีกทีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน ตอนสรุปงานนะครับ